สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม MyGamer History นะครับ วันนี้ก็จะกลับมาเล่าเรื่องเกม Granadoespada กันต่อนะครับ ใน EP ที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับ ลัทธิสตาร์ต้าวิสตาปกครองโลกนะครับผม ก็ต่อจากความเดิมในตอนที่แล้วนะครับ 1,654 ปีก่อนศักราชนะครับผม ก็หลังจากที่สตาร์ต้าวิสตานะครับ ได้นำพาผู้คนนะครับ มายังดินแดนแห่งใหม่ และพยายามตั้งถิ่นฐานดินแดนนี้นะครับผม ทว่าหัวหน้าลัทธิในตอนนั้น ก็ได้ทำการก่อตั้งเมืองต่างๆขึ้นมา สตาร์ต้าวิต้าได้สร้างวิหารลับขึ้นใต้ดินภายในเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งภายหลังเมืองนั้นคือประเทศโอปโตในปัจจุบันนะครับผม และใช้เป็นที่ประชุมอย่างลับๆของคนในลัทธิ เนื่องจากเริ่มมีผู้คนและผู้ศรัทธามากขึ้นนะครับผม สตาร์ต้าวิต้าจึงแบ่งองค์กรออกเป็น 3 ส่วน โดยตัวแทนหลักๆของลัทธิสตาร์ต้าวิต้านะครับมีดังนี้ นั่นก็คือ 1 เจ้าลัทธิซึ่งนำโดยสตาร์ต้าวิต้านะครับ เป็นผู้ตัดสินเรื่องต่างๆ ภายในองค์กร และก็เป็นผู้ที่มีพลังมากที่สุดของ องค์กรนี้นะครับผม 2 ไวโอเลนเต้นะครับ ไวโอเลนเต้เนี่ยเป็นผู้ทำหน้าที่สำรวจและเผยแพร่คำสอนต่างๆของสตาร์ต้าวิต้าไปยังดินแดนต่างๆนะครับ แล้วก็คนที่3นะครับ เฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสเนี่ยจะรับหน้าที่เป็นนักบวชนะครับผม เป็นนักบวชประจำลัทธิของสตาร์ต้าวิต้านะครับผม และเป็นกองกำลังจอมเวทนะครับผม ก็คือสร้างกองทัพขึ้นมา เป็นกองกำลังเพื่อเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับข้าศึก รวมไปถึง คอยป้องกันภัยให้กับหัวหน้าเจ้าลัทธิก็คือสตาร์ต้าวิต้าเองด้วยนะครับผม ทว่าสตาร์ต้าวิต้าเนี่ยหลังจากที่มีการแบ่งแยกองค์กรแล้วเนี่ยก็เดินทางไปยังดินแดนเดโนนะครับ ซึ่งดินแดนเดโนเนี่ยใน EP ที่แล้วนะครับ เราได้รู้ว่าดินแดนเดโนเป็นดินแดนที่เป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างเทพแห่งแสงและเทพแห่งความมืดเนาะเป็นศึกตัดสินเลย หลังจาก ที่กลับมานะครับจากการสำรวจดินแดนเดโนนะครับสตาร์ต้าวิต้าก็เปลี่ยนไปนะครับผม มีท่าทีแปลกๆ และก็เริ่มคิด ตั้งตนเองเนี่ยเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ของโลกนี้นะครับผม ซึ่งตัวสตาร์ต้าวิต้าเนี่ยก็เริ่มทำการลุกลานแย่งชิงดินแดนอื่นในทวีปโอเปเซียนะครับผม บานปลายจนเกิดสงครามภายในทวีปเลยนะ ก็คือตั้งใจเลยว่าฉันจะต้องเป็น พระเจ้าองค์ใหม่นะครับผมใครไม่เชื่อฟังอะไรก็คือก่อสงครามนะครับไปยังดินแดนต่างๆนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมพอสงครามเริ่มบานปลายครับไวโอเลนเต้นะครับรู้สึกว่าวิธีการของสตาร์ต้าวิต้าในตอนนี้นะครับ เข้าขั้นโหดร้ายรุนแรง ก็เริ่มมีใจออกห่าง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอกำลังสำรวจอยู่ดินแดน ที่มีประตูดวงดาว ตั้งอยู่นะครับประตูดวงดาวเป็น เหมือนอารยธรรมโบราณนะครับที่ถูกสร้างขึ้นในช่วง เทพแห่งดวงดาวเนี่ย ได้เดินทางมายังโลกนะครับ หลายคนคาดการณ์ว่าเป็นประตูที่ใช้เดินทางกลับไปยังดินแดนของ ดาวดวงอื่นนะครับผมแต่มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผย 100% นะครับผม ทีเนี้ยไวโอเลนเต้เนี่ยก็ เจอเข้ากับประตูดวงดาวดวงหนึ่งนะครับผมไวโอเลนเต้ได้ใช้เวทมนต์นะครับเพื่อทำการเปิดประตูดวงดาวทว่าเวทมนต์ของเธอก็มีไม่พอนะครับผม ทีนี้ ประตูดวงดาวดวงเนี้ยเป็นประตูดวงดาวที่เป็นของธาตุลมนะพอไวโอเลนเต้ถึงแม้พลังเวทของไวโอเลนเต้จะไม่พอที่จะเปิดประตูดวงดาวนะครับแต่มันก็ทำให้ชิ้นส่วนของออเดนเนี่ยที่กักขังออเดนไว้นะครับหลุดออกมานะครับผม พลังส่วนหนึ่งของออเดนที่หลุดมาเนี่ยก็หลอมเข้ากับตัวของเธอนะครับเข้ากับตัวของไวโอเลนเต้ เธอก็เลยสามารถพูดคุยกับออเดนได้ในนิมิตนะครับผมก็คือเหมือนกับ พลังของออเดนเนี่ยรั่วมาแล้วนะครับผมก็คือผนึกเริ่มคลายแต่ว่ายังไม่หมดนะครับผมคือตัวออเดนเนี่ยก็พยายามโน้มน้าวนะครับโน้มน้าวไวโอเลนเต้เพื่อให้เธอเนี่ยเป็นเครื่องมือในการช่วยเขาปลดผนึกนะครับผม ตัวไวโอเลนเต้พอได้ฟังโลกที่ออเดนพูดนะครับโลกที่สงบสุขนะครับผมไวโอเลนเต้เริ่มหลงรัก แนวคิดของออเดนนะครับก็คือหลังจากหลงรักแนวคิดก็หลงรักตัวตนของออเดนไปด้วยนะครับก็ยอมตกลงนะครับที่จะร่วมมือกับออเดนนะครับผม ออเดนเนี่ย ก็ด้วยความที่เป็นเทพเนาะก็พอเข้ามาอยู่ในความคิดของไวโอเลนเต้ก็รู้แล้วว่าไวโอเลนเต้เนี่ยเริ่มมีใจให้นะครับผมเริ่มหลงรักตัวเองนะครับผมก็รับปากนะครับก็คือพูดเลยอารมณ์เหมือนอ่านใจคนได้นะครับก็พูดเลยว่าถ้าฉันปกครองโลกนี้ได้นะครับ ไวโอเลนเต้เนี่ยจะเป็นราชินีที่อยู่ข้างเคียงข้างเขาตลอดไปนะครับผมไวโอเลนเต้ได้ยินอย่างนั้นแล้วนะครับก็โอเคนะครับผมอารมณ์เหมือนโอเคเลยนะครับเราก็จะแบบ งั้นฉันจะทำให้คุณสมปรารถนาโดยการช่วยเหลือคุณออกมาจากผนึกก่อนนะครับผม ไวโอเลนเต้เนี่ยพอได้คุยกับออเดนอะไรก็เริ่มตั้งกลุ่มนะครับที่จะมาต่อต้านสตาร์ตาวิต้านะครับผมองค์กรหรือลัทธิของไวโอเลนเต้เนี่ยมีชื่อว่าไวโอเลนเซียนะครับในช่วงแรกเนี่ยเป็นลัทธิที่รวมหลายๆคนที่ไม่พอใจใน ลัทธิสตาร์ตาวิต้านะครับก็คือเหมือนเป็นลัทธิที่มาต่อสู้กับสตาร์ตาวิต้านั่นแหละนะครับผม และคนในลัทธินะครับก็เลยสร้างดินแดน ประเทศขึ้นมาใหม่นะครับใกล้เคียงกับ ดินแดนของสตาร์ตาวิต้านะครับผม ทั้งสองดินแดนเนี่ยก็รบต่อเนื่องกันมาหลายร้อยปีนะครับต้องบอกว่าหลายร้อยปีเลยนะครับเพราะว่า จริงๆตัวไวโอเลนเต้เนี่ยก็เหมือนกับ อยู่หลังฉากนะครับเพราะไวโอเลนเต้เนี่ยก็ได้รับพลังส่วนหนึ่งจากออเดนก็เลยทำให้มีชีวิตยืนยาวเป็นอมตะนะครับผม ทีนี้โนอานะครับจำน้องโนอาได้ไหมโนอาที่ขอพรกับเทพแห่งดวงดาวให้ตัวเองเป็นอมตะแล้วก็พอ ผิดหวังนะครับก็เดินทาง หนีออกมานะครับก็มาอยู่ที่ดินแดนทวีปใหม่นี่แหละนะครับผมโนอานะครับก็เห็นสงครามสองฝ่ายนะครับสงครามตีกันระหว่างลัทธิสตาร์ตาวิต้ากับลัทธิไวโอเลนเซียนะครับผมก็หนี อารมณ์ประมาณว่า สงครามสองลัทธิเนี่ยจะต้องเกิดศึกนองเลือดแบบ จริงจังประมาณนั้นนะครับก็เลยหนีนะครับหนีมาตั้งดินแดนใหม่ดีกว่า ก็มาตั้งดินแดนอีกดินแดนหนึ่งนะครับและตั้งชื่อให้ดินแดนนั้นว่าดินแดนทาก้านะครับในปัจจุบันนะ อ่ะผู้คนนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับลัทธิสตาร์ตาวิต้านะครับก็พยายามอพยพ ย้ายถิ่นฐานก็จะมีผู้คนบางคนอ่ะที่ไม่อยากเข้าสองลัทธินี้เลยคือเหมือนประมาณสองลัทธิเนี่ยตีกันก็เกิดเป็นสงครามบานปลายยาวไปก็จะมีผู้คนที่ ไม่เห็นด้วยกับสตาร์ตาวิต้าแต่ก็ไม่อยากทำสงคราม ก็คือไม่อยากย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ดีเดย์ไปกว่าลัทธิสตาร์ตาวิต้าเท่าไหร่นักก็เลยรวมตัวกันนะครับ ย้ายถิ่นฐานไปทางตอนเหนือนะครับและตั้งรกรากบนเกาะเกาะหนึ่งนะครับก็คือคาดการเลยว่า ถ้าฉันหนีมาอยู่ บนเกาะเนี่ยน่าจะไม่มีใครตามเจอนะครับผม แล้วก็ใน ซึ่งไอ้เกาะนั้นเนี่ยก็คือประเทศบิสเทียในเวลาต่อมาเนาะนะครับผมสงครามเนี่ยก็ดำเนินเรื่อยมานะครับจนกระทั่งผู้คนเนี่ยเริ่มเบื่อหน่ายสงครามก็คือตีกันมาเป็นร้อยปีแล้วอ่ะ หลายๆคนก็เริ่มเหนื่อยเริ่มเบื่อหน่ายสงครามนะครับผมทั้งสองดินแดนก็เลยทำการติดต่อกันอย่างลับๆนะครับผม แล้วก็เป็นลัทธิสตาร์ตาวิต้านะครับที่โน้มน้าวใจ อีกฝั่งหนึ่งได้ก่อนนะครับผม ก็เลยมีการก่อกบฏนะครับผมมีการก่อกบฏขึ้นนะครับไวโอเลนเต้เนี่ยถูกคนของลัทธิตัวเองฆ่าตายนะครับผมก็คือเหมือนประมาณว่าสตาร์ตาวิต้าเนี่ย ยื่นข้อเสนอให้จบสงครามครั้งนี้แต่ต้องฆ่าไวโอเลนเต้ให้ได้นะครับผมก็คือถ้าฆ่าไวโอเลนเต้ได้สงครามก็จะยุติลงนะครับผมคนในลัทธิของไวโอเลนเซียเนี่ยก็เหมือนกับโดนสตาร์ตาวิต้าหลอกใช้นะครับก็เลย ก่อกบฏสังหารไวโอเลนเต้ตายนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็สงครามก็ยุติลง ทีนี้สตาร์ตาวิต้าเนี่ยก็สั่งการให้เฮอร์นันเดสเนี่ยออกเดินทางไปยังดินแดนอื่นที่ใกล้เคียงกับลัทธิสตาร์ตาวิต้าเพื่อ สร้างดินแดนใหม่ขึ้นมานะครับผมก็คือเหมือนประมาณว่าคือสตาร์ตาวิต้าตอนนั้นก็รู้แหละว่า ถึงจะชนะสงครามก็มีหลายคนเริ่มไม่พอใจไม่โอเคกับสงครามครั้งที่แล้วนะครับก็คือถึงมีเมืองไปถึงชนะสงครามไปคนก็ไม่ศรัทธาและก็เลยสั่งให้เฮอร์นันเดสที่เป็นผู้นำองค์กรอีกคนนึงไปสร้างดินแดนใหม่แล้วก็ไปเหมือนกับสร้างศรัทธาสร้างอะไรใหม่ดีกว่าประมาณนั้นนะครับผม ทีนี้ไวโอเลนเต้ที่ถูกฆ่าตายไปเนี่ยก็เหมือนกับ ถอดวิญญาณออเดนเนี่ยก็ใช้พลังในการถอดวิญญาณนะครับแล้วก็บอกไวโอเลนเต้ว่าก็แค่มันยังไม่ถึงเวลาสักวันหนึ่งนะครับก็เราก็จะมีโอกาสได้ แก้แค้นสตาร์ตาวิต้าแน่นอนนะครับผม ในปีศักราชที่0นะครับก็คือหลังจากจบสงครามครั้งนั้นนะครับผมก็มีการประกาศนับ ปีศักราชขึ้นมานะครับของเกม Granadoespada นะครับปีศักราชที่0เนี่ยผู้คนที่อาศัยอยู่ในทวีปโอเปเซียเนี่ยก็เริ่มรวมตัวกัน สร้างนะครับประเทศต่างๆขึ้นมาคือก่อนเนี่ยมันจะเป็นแค่ชื่อเป็นแค่ดินแดนนะครับผมหลังจากจบสงครามครั้งนั้นนะครับดินแดนต่างๆก็เริ่ม ประกาศตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศนะครับผม ทว่าสงครามเนี่ยก็ไม่ได้หมดไปนะครับผมสตาร์ตาวิต้าเนี่ยก็ยังแฝงตัวอยู่ในเงามืดนะครับยังคอยชี้นำเหล่ามนุษย์นะครับเพื่อตนเองเนี่ยจะได้เป็นพระเจ้าองค์ใหม่นะครับผมซึ่งก็มีหลายคนก็ยังศรัทธาเลื่อมใสต่อพลังอำนาจของสตาร์ตาวิต้านะครับและก็หวังว่าสตาร์ตาวิต้าเนี่ยจะนำพามนุษย์ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองครั้งใหม่ในโลกใหม่นะครับผมประมาณนั้นนะครับผม ในส่วนของไวโรนเต้นะครับอย่างที่บอกนะครับก็ หลังจากที่ตัวเองกลายร่างเป็นพลังงานเป็นวิญญาณไปแล้วนะครับก็รอวันที่ออเดนเนี่ยจะหวนคืนกลับสู่โลกและก็มั่นใจว่าออเดนเนี่ยจะชี้นำมนุษย์นะครับและนำพาโลกใหม่ที่มีแต่ความสงบสุขเธอก็เลยได้ทำการ ไปเข้าฝันและพยายามบันทึกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสตาร์ตาวิต้าเรื่อยมาถึงความชั่วร้าย พลังอำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขียนประวัติศาสตร์ให้สตาร์ตาวิต้าเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นลัทธิที่ชั่วร้ายนะครับผมก็เลยเป็นเหตุผลให้ลัทธิทั้งสองครับได้แก่สตาร์ตาวิต้าและไวโอเลเซียเนี่ยก็ยังคอยขัดขวางกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คืออย่างที่เห็นว่าเราก็จะมีลัทธิในเนื้อเรื่องเกมของ G ตอนนี้ก็จะมีลัทธิสตาร์ตาวิต้าแล้วก็ลัทธิไวโอเลเซียก็ยังคอยเหมือนกับคอยขัดขวางกันอยู่เรื่อยๆมานะครับผม วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับก็เรื่องก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลัทธิสตาร์ตาวิต้าปกครองโลก สุดท้ายท้ายสุดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง YouTube นะครับ MyGamer History นะครับรวมไปถึง ติดตามได้ผ่าน Facebook MyGamer History เช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดโหวตนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมทำคลิปนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาช่วยโหวตช่วย เป็นกำลังใจให้นะครับเราก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ ทุกอาทิตย์นะครับผมแต่เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเป็นคลิปในเรื่องก่อนนะอาทิตย์หน้าอาจจะมี story quest ตัวละคร เล่าให้ฟังด้วยนะครับยาวๆก็ช่วงนี้ก็น่าจะกลับมาทำคลิปได้เยอะขึ้นแล้วนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับพบกันใหม่ การเล่าเรื่องคลิปหน้า EP 3 นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย